さあ旅に出よう、あの虹の彼方に。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cinnamon Weeks นะคะ ซึ่ง Cinnamon เนี่ยก็ทำไปแล้วหลายคลิปเลยนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเบสนึกออกหนึ่งคอนเซปต์นะคะ ว่าเจ้าตัว Cinnamon เนี่ยมีคอนเซปต์เป็นสีฟ้า ใช่ไหมพอพูดถึง Sanrio สีฟ้าแล้วเนี่ยหนึ่งคาแรคเตอร์ที่จะกระโดดออกมาเลยนั่นคือเจ้าชินามอนนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเบสจะลองมาจัดกระเป๋าดินสอเป็นโทนสีฟ้า บวกกับเจ้าชินามอนดูค่ะ ดูว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ทุกคนสัมผัสเห็นถึงความฟ้าไหมคะ ตรงหน้าทุกคนนี้นะ อาจจะไม่ได้ฟ้าทั้งหมดนะ แต่ว่าเบสก็พยายามจะเลือกที่มันฟ้าที่สุดแล้วมานะคะ คือเบสเป็นคนไม่ชอบสีฟ้านะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครชอบสีฟ้าเนี่ย ต้องรู้สึกฟินมากๆแน่เลยนะคะ เมื่อเห็นแบบเรียงรายขนาดนี้สวยงามมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตัวแรกเป็นกระเป๋าดินสอเบสเลือกเป็นตัวชินามอนมานะคะ ปากกาสีเมจิกอันแรกสุดเลยตัวนี้เนี่ย Crayola Super Tips นะคะ ก็เบสเลือกตัวนี้ตอนแรกเนี่ยเล็งเจ้าตัว Six Clean Color เอาไว้แต่ว่ามันหนักเกินไปเอาเป็นตัวนี้ละกันนะคะ ก็เห็นไหมสีฟ้าความฟ้านี้นะ ต่อไปนะคะ Mildliner Mildliner ก็จะออกเป็นโทนสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ มีตัวนี้คีลาลิชปากกาไฮไลท์ สีฟ้านะคะ เป็นสีกากเพชรตัวนี้เนี่ยก็จะใส่ไปด้วยนะคะ ต่อไป Magical ของเรามากๆเลยนะคะ ในตัวของ Decorat นั่นเอง ใครไม่รู้จัก Decorat กันบ้างไหมคะ Decorat เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตัว Liquid Tape แต่พอว่าเราลากออกมาแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวการ์ตูนนั่นเองค่ะ มหัศจรรย์มากๆเลยนะ ที่เบนเลือกมาได้ก็จะเป็นโทนสีฟ้านะคะ จะมีลายเกล็ดน้ำแข็ง จะมีลายกระเป๋า มีลายเพนกวิน แล้วก็ที่สำคัญ Decorat ลายชินามอนค่ะมาดูโซนปากกาก็เลือกเป็นสีตัวนี้มาแล้วกันนะคะ จะมีตัวแรกปากกา candy ชินามอนนะ แล้วก็จะมีตัวปากกาดำชินามอนค่ะ มีปากกาดินสอนะ เป็นปากกากดดินสอกด อันแรกเป็นดินสอกดชินามอนนะ แล้วก็ปากกากดชินามอนตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ Post-it ชินามอนจะได้ดูฟ้าๆสวยงามนะคะยางลบเบนไม่มียางลบชินามอนเบนก็เลยเลือกตัวฮัมมิงมานะคะ คือจะเป็นตัวฮัมมิงมินแต่เบนเรียกง่ายๆว่าฮัมมินนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกวางเขาโทนสีออกเขียวๆนะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นคลิปหนีบกระดาษนะคะ ตัวนี้ก็รวบรวมสีฟ้ามาได้ส่วนหนึ่งคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาจัดของใส่กระเป๋าสีฟ้าของเรากันเลยนะคะ เปิดออกเลย ใครชอบสีฟ้ากันบ้างไหมคะเนี่ย สีฟ้าเนี่ยเป็นโทนที่มันเย็นสบายตานะคะ แต่เบนเนี่ยไม่ชอบเพราะว่ามันไม่ค่อยหวาน เบนเป็นคนชอบสีแนวหวานๆ พวกสีชมพู สีม่วงมากกว่านะ อย่างแรกสุดเลยนะคะเบสจะนำตัวปากกาเมจิกนะคะ ใส่ไปข้างล่างสุดเลยนะคะ ดูสิมันฟ้ามากเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นปากกาไฮไลท์ใส่เข้าไปเลยนะ ปากกาไฮไลท์คิลาลิตด้วยนะคะ ต่อไปเราจะตามด้วยพวกปากกาพวกนี้นะคะ ก็อันนี้ขออนุญาตไม่แกะออกจากแพ็กเกจนะ เพราะว่ายังไม่เคยแกะเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นการถนอมไปในตัวนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ยัดเจ้าชินนามอนลงไปกันเลยนะคะ นี่เข้าไปในกระเป๋าเรา แล้วก็ต่อไปนะคะเบสเอาเป็นตัว Post-it ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ยางลบนะคะ แล้วก็คลิปหนีบกระดาษลายชินนามอนเพิ่มความน่ารักให้กับเรา และสุดท้ายเจ้าเดคอรัสนะคะใส่ลงไป นี่ความฟ้านี้นะคะ ต่อไปเป็นจุดไคลแม็กซ์นั่นก็คือการเปิดดูของข้างในนะคะ ซึ่งเรามาฟินพร้อมกันเลยดีกว่า 1 2 3 ชุบ นี่ทุกคนดูสิคะความสีฟ้าเนี่ยรวมกันอยู่ในกระเป๋าดินสอฟินมากเลยนะ น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการจัดกระเป๋าดินสอธีมสีฟ้าของ Cinnamon Week ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเทให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบสีฟ้านะคะ ก็อย่าลืมพกสีฟ้าไปเรียนด้วยทุกครั้งนะคะ จะได้มีกำลังใจในการเรียน แล้วก็ที่สำคัญตัวละคร Sanrio ที่มีสัญลักษณ์เป็นสีฟ้านั่นคือเจ้าชินนามอนนั่นเอง อย่าลืมสะสมชินนามอนกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้เบสกับเจ้าชินนามอนตัวน้อยเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ